โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ เกมจนได้ เป็นไงเอ่ยเสียน้อย
ติดลมแล้วครับ
ติดลม
ตั้มกันยกบ่ได้
เมื่อกี้ก็ติดบ่
ครับ
เป็นอย่างขึ้นยกก็ได้
ไอ้น็อตตัวขาดำไหมครับ ขาไอ้ฐานไฮดรอลิกไหม ขาดหมดเลย
มันรุดดิ ห่วยเฮ็ดจังไงล่ะบัดนี้
ขาดที่เดียวสี่ตัวเลยไหม
ตัวตัวปั้นบ่
บ่ครับตัวไอ้ไฮดรอลิกเลย
อ๋อ โอ้โห งานหนักอีกแล้ว ต่อไปเราจะเทปากบ่อกันแล้วครับ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ลุยครับลุย เจโยว่าบอกรถติดนี่ <laughs> เนื่องจากว่าที่เทฝั่ง ปากทางบ้านดงพองนะครับที่พวกเราไปเทกันเนี่ย ไม่มีที่เทแล้ว ต้องมาเทปากบ่อครับ พอมาปากบ่อก็จะเจอกับ เหตุการณ์นี้แหละครับ ค่อนข้างโลม โอ้โหตอนนี้รถติดกันเป็นแถวเลย ขาดเลย ขาดขาดตอนยกหรือว่า
ตอนยกครับ
ดำมันหล่นหรือเปล่า
ก็ ยกมาทั้งฐานเลย
อ๋อ ตอนนี้รถไถครับเร่งเคลียร์ทาง คุณยายสนุกไหมคุณยาย นั่งดูรถนี่สนุกไหม <laughs> ตานี่ไปไหนไม่ไปไหนเลยป่ะตา <laughs> โอ้นี่ครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้ โอ้มันหลุดออกมาอย่างนี้เลย
ครับทั้งสองข้างเลย
ยกดำไม่ได้ ทำไงเนาะจะขึ้นได้นี่ รถก็หนักด้วยครับ หนักดินด้วย แล้วก็ติดโลมด้วยตอนนี้ จะเทได้ดินทิ้งก็เทไม่ได้ มาสิบล้อ หกล้อสิบล้อครับรถติดยาวเหยียดเลย เสียปาล์มมาแล้วเสียปาล์ม ฉายามาริโอน้อย นะครับ ไอ้หนุ่มตัวบางร่างเล็ก หน้าตานี่อย่างกับมาริโอ ก็เลยเป็นที่มาของมาริโอน้อยครับ เสียน้อยไม่ได้มาคนเดียวครับพาเจ๊มาด้วย เจ๊ดันตูดเจ๊ <laughs> อ้าวเอาอีกแล้วครับฝั่งนู้น เอาอีกแล้วเรียบร้อยอีกแล้ว ฝั่งนี้ครับเสียหนุ่ยฉายเดี่ยวครับโอ้โหมิดล้อเลย เรียบร้อยแบบนี้ โอ้โหเอียงกระเทเล่ อ้าวเทเลยครับ โอ้เอียงเอียง สุดแล้วบ่ โชว์ท่าหวาดเสียวอีกแล้วดินไม่ลงเลยครับนี่แบบนี้อันตราย อาจจะหงายก็ได้ จะอยู่ก็ได้จะหงายก็ได้แบบนี้ เสียนุย ล็อกกี้ชมพูตัวดำครับ เกมครับ ปากบ่อรอบแรก ฝั่งนู้นเสียน้อยก็เกม โอ้ มันละสิครับงานนี้ เอาละครับมาดูเสียกรกันบ้างครับ มาแล้ว สบายใช่ไหม เสียกรบอกสบาย พวกเราจับตาดูดีๆครับ เอาละครับพุ่งมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้โอ้ โอ้ยบอไปหอดไหนเลยเอาไหมเอาไหม บอหอดไหนเลยโอ้ ยัง ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ มันเป็นสูตร เสียกรบอกมันเป็นสูตร พอมันหนืดก็ยกคันเร่งขึ้น <laughs> น่ะเห็นไหม มันยังแข็งเลยครับ โอ้โห เราอยู่กับทีมงานลูกผสมนะครับ ที่นี่บ้านพี่ไม้ ตำบลดงพอง อำเภอเคนดง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ยังเหลืออยู่สองนะครับ ยังติดอยู่ โอ้ มาแล้ว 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 โอ้ ดับก่อนครับ ดับซะแล้ว เอารถไถวะ งานนี้สงสัยต้องใช้ตัวช่วย แดดแรงมากๆ ฝาท้ายไม่เปิดอีก เอาฝาช่วยยกฝาท้าย โอ้ สุดยอดเลยครับ อ่ะ ลงมาครึ่งหนึ่งแล้ว จวดเลย จวดเลย ดินทรายด้วย ทั้งหนืดทั้งเด้าละครับแบบนี้ อ่ะ เอาไง ไปดูฝั่งนู้นต่อครับ ฝั่งนี้ยกดำไม่ได้ มันหนักเจ๊บ้างนี่ ฮะเจ๊ สงสัยหนักเจ๊บ้างนี่ เอา นครสามหลังมาแล้วครับ อย่าติดนะ อย่าติดนะ อ้าว ดูนครสามหลังหน่อย จะแรงแค่ไหน โอ้สบายเลยแบบนี้
ยังครับ
ฮะ ไอ้
ครับ
ปลายนั่นไหม ปลายกระบอกนะมันน็อตมันขาด ฮะ
แจก
มันขาดออกเลยไหม
รถฟ้าเขาบอกว่าดี
มันอยู่ซื้อไหนดอก
นี่วะ
เออเห็นป่ะป๋า ตัวไหน
นี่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 น็อตตัวนี้นะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
น้อยน้อยมันอยู่หม่องไหนก็น้อย
นี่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 น็อตนี่นี่
อ๋อเออน็อตขา น็อตขากระบอก เนี่ยแป้นตัวนี้เนี่ย
เนี่ยครับ
ขาดออกเลยวันนี้เวลายกปุ๊บมันดัน ดันกระบอกลงล่างมันโมยกดำ
เข้ากลาง
บ่ยกขึ้นได้น้อยเดียวว่าหัน เอิ้นไมโครมาเลยเด้อ บอกกู้ภัยก่อนมาสิ โอ้ฝั่งนู้นครับพ่อใหญ่ตั้มไปแล้วครับ พ่อใหญ่ตั้มไปฝั่งนู้นแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นพ่อใหญ่ตั้ม จะรอดหรือเปล่า โอ้ มาได้แค่นิดเดียวเอง พ่อใหญ่ตั้มฝั่งนู้น เจโยครับควบคุมการแสดงอยู่ฝั่งนู้น พ่อใหญ่ตั้มอยู่นู่นเสียหนุ่ยติดอยู่ตรงนี้ นะครับเสียน้อยติดอยู่ตรงนี้ โอ้โห ส่วนเจ้ายอดอัศวินของเรา หลบอยู่ตรงนี้ครับ จอดมันอยู่ตรงนี้แหละเก็บภาพบรรยากาศดีกว่าเรา ถ้าติดบ่อยแบบนี้เราจอดดูดีกว่านะครับ เก็บภาพบรรยากาศไปฝากพี่ฝากน้อง ก็รอแมคโครนะครับเดี๋ยวสั่งการไปแล้วรอแมคโครอยู่ ต้องให้แมคโครมาเอาขึ้นนะครับเพราะว่าต้องโกยดินลงรถไถดึงเนี่ยดึงไม่ขึ้นแน่นอน เพราะติดลมด้วยนะครับสำหรับเสียน้อยคันนี้ อยู่ในลักษณะ ขวางที่เทอยู่ นะครับพอจะตั้มไปแล้วครับฝั่งนู้น ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเราค่อยมาติดตามสถานการณ์กันต่อในคลิปหน้านะครับคงจะใช้เวลาอีก นานผมจะไปเอาดินก่อน หรือไม่ก็จะเอารถไป เอาไปหลบไว้ก่อน นะครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ